สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีกับคนที่ถือบัตรคนจนนะครับ1ล้านคนทั่วประเทศนะครับ จะมีการเพิ่มเงินเข้าไปในบัตรคนจนนะครับ ให้สิทธิ์คนที่ถือบัตรคนจน1ล้านกว่าคนนะครับ จะได้รับสิทธิ์เงินในบัตรคนจนสามารถที่จะรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ได้เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับ1ล้านคนนี้นะครับ เงินที่ได้นะครับจะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับผมวงเงินเอาไว้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะครับ สินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าร้านประชารัฐ นะครับ ต่อเดือนนะครับ ก็สามารถไปซื้อได้นะครับ คนที่ได้ก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะครับสำหรับผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ ก็500 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือน ในช่วงเดือนตุลาถึงธันวาคม 63 นะครับ โดยนะครับจะสามารถแยกออกมาเป็นรายละเอียดดังนี้นะครับ โดยผู้ที่ถือบัตรคนจนที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีนะครับ ปกติได้รับเงินที่ 300 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะเพิ่มมาเป็น 800 บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนกลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปีนะครับ ปกติได้รับเงิน 200 บาทต่อเดือน ก็จะเพิ่มมาเป็น 700 บาทต่อเดือนนะครับ โดยวงเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม 500 บาทนี้นะครับ ต้องใช้ภายในเดือนนั้นนะครับ หากท่านไม่ใช้หรือมีวงเงินคงเหลือ จะไม่สามารถสมทบในเดือนถัดไปได้นะครับ แล้วก็ท่านจะไม่สามารถใช้ร่วมกับมาตรการคนละครึ่งได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถกดเงินสดได้นะครับผมนี่คือข้อมูลนะครับ การเพิ่มเงินเข้ามาในบัตรคนจนให้กับคนที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศนะครับ และมีการเพิ่มเงิน 200 บาทนะครับ ให้กับผู้ที่ ถือบัตรคนจนในกลุ่มของคนพิการนะครับ ก็จะได้รับเพิ่มขึ้น 200 บาทนะครับผม นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ